ที่เรามาต่อกับ EP2 เนี่ย เราก็รู้สึกว่า <laughs> เราเล่นต่อขอโทษทีนะทุกคน ขอโทษนะที่เราเล่นต่อ เราก็มาซื้อไฟกันก่อนเลย บันได เอาตังค์แค่100เดียว ตังค์แค่100เดียวเอง ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเลเวลเราเยอะจัง ไม่สงสัยหรอก เพราะเราเป็นคนชอบเล่นแบบนี้มาก เล่นไปที่10รอบอะแต่รอบเดียวเอาแต่ฟัตเตอร์ชายฟัตเตอร์ชายพวกฟัตเตอร์ชายเนี่ย อันนี้คนก็รู้ นี่มันคือข้อดีของฟัตเตอร์ชายเลยนะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยทุกคนก็ต้องลอง ว้าว ไปปวดมากคนอื่นไม่สบายเลยอะ ใครเคยเล่นแบบนี้ ใครเคยเล่น ของฟัตเตอร์ชายเนี่ย ก็ต้องรู้อยู่แล้ว จะปิดก่อนมันเกะกะ มาซื้ออะไรบ้างเนี่ย ใช่ใช่ใช่รายการโปรด แล้วก็บอกรายการโปรดไปตั้งหลายสองรอบแล้วนะ ต่อไปก็15,000นี่ไงทางเข้าไปข้างนอก ไปหาผู้คนดีกว่า <coughs> ตัวทีคนจัง โอ๊ย ทำไมไรสปาร์เคิล ทำไมไร ทำไมไร ขอบคุณนะ โห สวยมาก เขาจะบอกเขาว่าไปบ้านฉันไหม อ่ะ อ่ะ สไลด์อยู่ไหน เออ นี่ไงสไลด์ เห็นไหมนะ เอาไม่ออกอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไร ตามมาตามมา ตามมาเร็วทำอะไรเร็ว อะไรไม่ยอมตามเรามาทุกคน ไม่มาตามใจเธอนะ แล้วทุกคนเราขอฝากในคลิปนี้ คนที่เราเล่นออบบี้ในแมปที่เราเล่นกับไมค์ เมื่อวานอะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ มีคนขอเป็นเพื่อนเราแล้วเราบอกว่าปฏิเสธ เราไม่ได้ตั้งใจปฏิเสธนะ เราแค่เผลอเราจะกดกระโดด มันไปตรงกับคำว่าปฏิเสธ กดไปแล้ว เราขอเขาเป็นเพื่อนอีกครั้งเขาก็ไม่เป็นเพื่อนเราแล้ว ขอโทษในคลิปนี้นะคะ เฮ้ยเหลืออีกอันเดียวแล้วเนี่ย ซื้อกี่บาท โอ้โห 49,000 50,000แล้ว 50,100 บาท เยี่ยมครับผม ไปข้างบนต่อ เพราะว่าเราซื้ออาวุธหรือว่ากำแพงก่อนอะเราซื้ออาวุธก่อนแล้วกัน กำแพงก่อนอาวุธ ไม่รู้ทุกคนก็ใส่ดีไซน์ได้ดี ไม่ใช่เพื่อนนะนี่นะ กลายเป็นฟัตเตอร์ชัยเซตสอง เพื่อโจมตีเรา ที่ไหนเขาเป็นอย่างเงี้ย โอเค ไป ออกไปสิ นี่ จะให้ใครเข้ามาให้มาแค่แป๊บเดียวนะ แต่ถ้าเราสร้างไทคูนที่สุด แล้วแบบ ถ้ามันมีเนี่ยไอ้20,000ไม่ใช่เหรอ ถึง20,000ไม่ใช่เหรอ เอ้า ไปอย่างวะ 20,000แล้ว จะ60,000 ให้เพื่อนเถอะ
พ่อจะไปร้านก๋วยเตี๋ยว ไปขายของ แก้มดูน้องมั้งนะ
เฮ้ยเลเวล35แล้ว ถ้าสร้างใจโอ้เลเวล35แล้ว แล้วอาจจะมี EP 3ขึ้นมาได้นะ โอเค 60,000 แล้ว 60,000 นาที เฮ้ย อ้าว What? ไม่พอ โอเค อย่างน้อย 60,000 ก็มีประโยชน์ เอาล่ะ เราขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปต่อ EP 3 นะ